สวัสดีครับ เชฟเกาะจากบ้านคนกับข้าวครับ มื้อนี้ลงท่งเยี่ยมท่ากลับมาบ้าน มาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆ บ้านเฮาเนาะครับพี่น้องผม ไปเลาะท่งเลาะนา พาอีตา ให้อียาย พาลูกพาหลาน ไปเล่นท่งเล่นท่า หาเลาะคันแทไฮ่คันแทนาเนาะครับพี่น้องผม โดนๆ มายามบ้านเทื่อหนึ่ง บรรยากาศบ้านเฮาก็สิพอๆ ละส่ำนี้แหละครับพี่น้องผม ข้าวก็กำลังพอดีงาม พอดีหว่านปุ๋ย มันตกมาก็คันนาขาดเนาะครับพี่น้องผม คันแทคันนาขาด ย่างเลาะท่งมาก็มาพ้อต้นเข้าพรรษาเนาะครับผม
พอแล้ว พอแล้ว
ต้นเข้าพรรษานี่ก็มันสิออกดอกแต่ยามนี้นะครับผม
บ่ บ่
ออกดอกแต่ยามเข้าพรรษามานี่ล่ะ ยามฝน ก็เป็นพืชตระกูลเดียวกับขิงกับขี้หมิ่นเนาะครับผม ออกดอกก็งามๆ ครับพี่น้องผม ธรรมชาติแต่งเติมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม มีหลายๆ สีหลายๆ ดอกเนาะครับผม อยู่หัวโคกหัวดอนนานี่แหละครับพี่น้องผม มีพอให้เห็นอยู่ หลังจากที่เฮาขุดเฮาซาวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็เหลือเห็นอยู่พอส่ำหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องผม ยังบ่ทันได้เบิดสิ้น บ่ทันได้สูญพันธุ์ อันนี้ก็คือ เป็นพันธุ์ดั้งเดิมเลยเนาะครับพี่น้องผม บ่ทันได้ตกแต่งสายพันธุ์ บ่ทันได้ผสมพันธุ์กับสายพันธุ์ใหม่ๆ ของเพิ่น อันนี้ครับคือธรรมชาติล้วนๆ ธรรมชาติแท้ๆ ดอกเข้าพรรษา เพิ่นว่าปลูกไว้ในบ้านในเฮือนก็สิเป็นสิริมงคลเนาะครับพี่น้องผม ผู้ใดหลงป่าหลงดงมาพ้อต้นเข้าพรรษา ก็สิพบพ้อทางออกครับ เมื่อยล้าแล้วก็ย่างมาบ้านเฮาเนาะครับผม เข้าบ้านมาก็จี่ข้าวครับพี่น้องผม แนวกินแซ่บๆ เคยกินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ซี้นแห้งครับ ปิ้งซี้นแห้ง เฮาเฮ็ดซี้นแห้งแล้วเรียบร้อย ก็มาปิ้งมาจี่ใส่กับข้าวนี่แหละครับผม กินนำกัน กินแซ่บๆ ยามมื้อเช้า ข้าวเหนียวปั้นเดียวกับซี้นตอนหนึ่ง ก็คงสิเพียงพอแล้วสำหรับมื้อเช้า ข้าวงายบ้านเฮาก็ได้ กินแซ่บๆ นำกันเด้อครับพี่น้องผม ถ้าผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลง เฮ้ย บ่แม่น กินข้าวงายก็พายติบข้าวมาครับพี่น้องผม บ้านเชฟเกาะบ้านคนกับข้าว มากินมาแซ่บ มาเลือกเอามักตอนใดก็ได้พี่น้องผม ข้าวจี่ก็กำลังฮ้อนๆ ซี้นแห้งก็กำลังฮ้อน ไฟจวดๆ เลยครับพี่น้องผม หอมๆ ปิ้งหอมๆ เนาะครับพี่น้องผม คิดพ้อแต่ตอนเป็นเด็กๆ เด็กน้อย หรือว่าตอนนี้ก็กินแซ่บๆ ได้คือกันครับ อาหารพื้นบ้าน อาหารบ้านเฮาก็มีพอส่ำนี้ กินตามวิถีบ้านเฮา กินตามบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องผม แซ่บๆ ซี้นแห้ง บ่ายกับข้าวเหนียวก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องผม ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ออกไปเด้อครับพี่น้องผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆบ้านทุกๆท่าน ถ้าคิดหยังบ่ออก คิดเมนูใดบ่พ้อก็เปิดมาช่องบ้านคนกับข้าวครับ มาเบิ่งเอาวิถีบ้านๆ เบิ่งวิธีเฮ็ดกับข้าว เอาไปดัดไปแปลง มาจดเอาสูตรเบิ่ง แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนตามความมักความชอบของเฮาเนาะครับผม การเฮ็ดกับข้าวเป็นเพียงแค่แนวทาง วัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบก็สามารถดัดแปลงปรับเปลี่ยนได้ตามที่ความมักความชอบของเฮาได้เลยครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ